สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ หรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้จะรีวิวเป็นตัว BOCCHI หรือบงจิอะไรสักอย่างเนี่ยไอ้ Rockstar นะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วไม่เคยดูอนิเมะมันด้วย ก็เลยไม่รู้เด่นเขาเรียกกันบงจิบจิอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับก็เป็นตัวเงินนะครับ ตัวฟาร์มเงินนะครับ ซึ่ง ความพิเศษของน้องเนี่ยก็คือว่าน้องสามารถเพิ่ม มี skill นะครับ เพิ่ม damage สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ตัวน้องตอนนี้นะครับ เนี่ย สปิริต เออไม่ใช่ buff แรกนะครับ แนะนำว่าก็คือก็ต้องเป็น buff เงินนั่นแหละครับผม เป็น buff เงินนะครับ แต่ว่าข้อพิเศษ ที่มันพิเศษของน้องเนี่ยคือว่าที่ที่ระบบเขาทำมานะครับ ก็คือว่าเอ่อ buff เงินตัวเนี้ยนะครับ buff หนึ่งกับ buff สองเนี่ยมันจะไม่รวมกันนะครับ เช่นอ่าตัวเนี้ยนะครับ น้องมีเงินเอ่อฟาร์มเงินได้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมอ่าผมจะคำนวณให้ดูนะครับ เอ่อมากสุดมัน เจ็ดพัน นะ ผมจะคำนวณ เจ็ดพัน เลยแล้วกันนะครับ อ่า เจ็ดพัน นะทุกคน สักครู่นะ เจ็ดพัน นะทุกคน อ่า เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน นะครับ ไมรัสเนี่ยจะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับจะเป็นมี แปดพันห้าสิบ ใช่ไหม แล้วพอเราได้ golden มานะครับ golden เนี่ยจะบวกขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องก็จะบวกไปอีก บวกจากฐาน แปดพัน นะครับทุกคน บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าน้องเนี่ยจะให้เงินเรา เก้าพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้ผมอ้างอิงจากการที่ผมไปเห็นคนอื่นมานะ แต่ไม่มั่นใจว่าจะออกบวกอย่างนี้หรือเปล่า แต่คิดว่าจะบวกอย่างนี้นะ เพราะเหมือนเห็นเห็นมานะครับ เห็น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 แวบๆ แต่ไม่มั่นใจ แต่ว่าเอาตีซะว่า อ่ะถ้าสมมติตีแบบไม่ดีไม่ดีเลยอะไม่ดีไม่ดีเลย น้องจะได้บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม บวกเงิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่า เจ็ดพัน นะครับ บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมัน สิบห้า กับ ยี่สิบ ไง ตัว golden นะครับ ก็จะได้อ้าว กดผิดโทษทีนะ <laughs> บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องก็อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย อ่ะ เออ มากกว่าหน่อยนึงนะครับ ก็ เก้าพัน อยู่ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ golden ตัวนี้นะ golden spirit นะทุกคน สุ่มโคตรยาก golden spirit ออกแต่ตัวตีนะครับ ตัวตีออก golden spirit เป็นเรื่องปกติ โอเค เราก็ไป Infinite ด่านนี้ด่านเดิมของเรานะครับผม แต่ว่าน้องจะไม่ได้อยู่ตรงกลางแหละ เพราะว่า เอ่อ น้อง สุดท้ายแล้วผมว่าสุดท้ายไปอัพ อัพ อัพ เอ่อ อัพตันดีกว่านะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ ตอนแรกผมมองว่าผมอัพบูม่านะครับ แต่ว่าบูม่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะทุกคน ในความรู้สึกผมนะครับ บูม่าไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ เพราะว่าบูม่ามันก็ได้เงินพอๆกับเอ อันเนี้ย ไอตัวเนี้ย Rockstar เนี่ยแหละ นะครับ แต่ว่า บูม่าเนี่ยน้อง น้องจะ ต้องอัพสามตัวนะครับ อันนี้มันอัพแค่ตัวเดียวไง แล้วไม่ได้เงินเยอะ ผมจะวางตัวนู้นในตรงนู้นไกลๆนะครับ เพื่อจะให้มันเคลียร์มอนให้นะครับ อยู่ตรงนู้น ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ได้ไกลๆนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเอฟเฟกต์มันจะมาขัดหูขัดตานะ ตัวนี้เป็นตัว shiny นะครับ ถ้าเป็นตัว ธรรมดาจะเป็นสีดำนะครับผม จะเป็นสีดำนะครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับว่าเอาเป็นสีอะไร ก็คือ shiny ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยไม่สามารถ re-rank ได้นะครับ re ไอ stat ของเราเนี่ยได้นะครับ ก็คือ แต่ว่า ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะห่างกันไม่เยอะนะครับ ถึงจะเป็น A กับ E หรือ F ก็ตามนะครับ มันจะห่างกันแค่แบบแค่หนึ่งหรือสองอ่ะ เข้าใจว่าคือมันน้อยมากนะครับ มันไม่ มันไม่ได้ห่างกันเยอะ เหมือนแบบที่เราเห็นกันแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เราเห็นกัน ตามตัวพวกแบบตัวพวกเนี้ย ตัวตีตัวอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวฟาร์มเงินนะครับ มันก็จะ เอ่อระยะค่อนข้างแบบใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็จะบวกพลังโจมตีเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยี่สิบ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ แต่ผมก็งงว่า พี อาร์ อัปเกรดเนี่ย เอามาทำไม มันให้อะไร สงสัยจะให้เงินนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ หรือว่าระยะเวลาที่นานขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจ เพราะว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้ test นะครับ แต่ว่าก็เนี่ยเราอัพมา มันก็จะอยู่ขึ้นอย่างเงี้ยปะ ก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ขั้นสี่เนี่ยเพิ่ม สามพัน แล้วนะครับ เอ๊ะผมอ่าโอเคครับ ก็อยู่วันนี้แหละ นะครับ ผมขอรับตัวได้ไหมอะแป๊บนึงนะ เออผมผมผมว่าแล้วผมลืมลืมพูดนะครับโอเค เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ตีตีว่าลืมมันไปนะครับลืมมันไป โอเค ตัว ขั้นแรกเนี่ยเรามาสองร้อยห้าสิบนะครับ ขั้นต่อไปเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วขั้นต่อไปก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ขั้นต่อไปเป็น สามพัน นะ และขั้นต่อไปนะครับ สี่พัน และ เจ็ดพัน นะครับ เอ้ยและ ห้า ห้าพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งถามว่าดีไหมในสายตาผมก็ มันก็อัพทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้ได้ buff ได้ buff damage ด้วยได้อะไรด้วยนะครับ ซึ่งขั้นสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ อันนี้ผมจะลองดูนะนี่ปะอันนี้บวกไปพันหนึ่งแล้วนะ นี่ได้ golden อย่างเดียวนะครับ มีแค่ golden อย่างเดียว จะทันไหมนะ <laughs> พอตัวมันตีว่างๆว่างๆอย่างนี้ โอเค คือน้องอ่ะ เนี่ยพอตันแล้วนะครับ พอมีแค่ golden อย่างเดียวนะ เพราะ golden มันสุ่มง่ายกว่าไมดัสนะครับ มันจะได้ถึง แปดพันสี่ร้อย ทุกคน แปดพันสี่ร้อย เยอะมาก คือถามว่าบูมมาดีไหมก็ดีนะครับผม แต่ว่าบูมมาเนี่ยมันวางได้สามตัวเนาะ แล้วมันก็ต้องแบบ จืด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 ไปเรื่อยๆอ่ะ เออนะครับ ก็ทำให้แบบว่าอาจจะแบบน่ารำคาญนิดนึงนะครับ มันต้องอัพเรียงตัวกันไปถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะทุกคน ก็นั่นแหละทำให้แบบน่ารำคาญนิดนึงนะครับ อัพตัวนี้คือวางตัวเดียวจบๆไปนะครับ โอเคนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ อาจจะสั้นหน่อยเพราะมันไม่มีอะไรให้พูดนะครับ มันมีแค่นี้จริงๆนะ ก็ ใครที่ ชอบที่ใช่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ แนะนำติชมมาได้เลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ